ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งสปาร์คคันนี้นะครับพี่น้องรถคันนี้นะครับอ่าผ่านมาแล้วสองอูซ่อมสามอูซ่อมนะครับแก้ปัญหาบ่ตกปัญหาอย่างที่อ่าปัญหาเขาว่า อ่าร้อนดับหรือว่าขับไกลดับแต่ว่าพอรถมาถึงอูซ่อมแล้วนะครับอูซ่อมทำการ test เป็นมือสองมือบ่ดับนะครับแต่ส่งรถไปให้ลูกค้าสองโลดับว่าสั้นพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าบัดที่นี่นะครับรถเขาส่งเขามาให้ผมนะรถเขาส่งเขามาให้ผมเขาขับมาเขาบอกว่ารถสตาร์ทติดง่ายขับขี่ได้เป็นปกติแต่นะครับรถมาถึงมือผมแล้วนะครับอ่าจอดไว้หนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเช็คนี่อาการมันเปลี่ยนเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี อาการก็คือสตาร์ทไม่ติดไม่ว่าจะเปิดโช้คไม่เปิดโช้คเปิดคันเร่งไม่เปิดคันเร่งมันก็บ่ติดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่แหละนะครับของแท้เฮ็ดงานนะครับอ้าวมองอื่นเฮ็ดนะครับบ่เคยเจออาการเขาบอกว่าสตาร์ทติดง่ายสตาร์ทติดง่ายขี่ได้แต่มาอยู่กับผมนะออกอาการให้ผมเฮ็ดเห็นเลยนะครับเห็นกันชัดๆเลยว่ารถสตาร์ทบ่ติดนะอ่าทีนี้เดี๋ยวเฮามาทำการนะครับตรวจเช็ควงจรไฟกันก่อนนะครับอันดับแรกรถบ่มีแบตเตอรี่เฮาเอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับเอาแบตเตอรี่มาใส่ก่อนนะครับ อ่ารถวงจร ดี ซี ขาดแบตเตอรี่บ่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เปิดสวิตช์ไฟมานะครับแล้วทีนี้ก็ทำการสตาร์ทนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงเด้อ ถ้าหากว่านะครับมีไฟมานะครับมันจะเสียงดังแตบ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 นะครับตอนนี้มันไม่ดังมันไม่ตับไม่แตบให้แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มิดจีรีครับพี่น้องนะสรุปได้ว่ารถคันนี้ไฟหัวเทียนบ่มานะครับแต่ยังบ่ทันรู้ว่าสาเหตุเกิดมาจากหนังเกิดมาจากจุดใดหม่องใดนะครับอันนี้ยังไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเราเจอปัญหาแล้วเราเจอต้นตอแล้วนะครับว่าไฟบ่มานะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาทำการไล่ตรวจเช็ควงจรนะครับอันดับแรกเรามาเบิ่งตำแหน่งกล่อง ซี ดี ไอ ก่อนนะครับสายไฟเข้ากล่องมีสีได้แน่นะครับถ้ารู้ตำแหน่งตัวนี้แล้วมีโอก็คือกันเด้อมีโอนูโวฟิโนตำแหน่งเดียวกันเลยครับสายไฟนะครับจากสวิตช์กุญแจมานะครับสีน้ำตาลเด้อนะครับสายไฟเลี้ยงกล่องสีน้ำตาลนะครับเปิดสวิตช์ไฟมาเลยครับสีน้ำตาลดังนั้นเอามิเตอร์วัดไฟมาทำการตรวจเช็คครับว่ามีไฟมาจากบนมีไฟมาบอนะครับเมื่อเราทำการตรวจเช็คปั๊บเข้าไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไฟนะครับนี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเห็นปะ อ่านะครับไฟมา สิบสองจุดเก้าสอง ถ้าเขาตรวจเช็คไฟมาได้นั่นหมายความว่าสายเก่าบ่ขาดครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นหมายความว่าไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี มาเลี้ยงที่กล่องนะครับสายเก่าไม่ขาดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เช็คเบื้องต้นเด้นี่นะครับเช็คหน้ากล่องนะครับอ่าไฟมาสายเก่าบ่ขาดครับ อ่าลำดับต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คก็คือสายไฟนะครับที่จะไปคอยหัวเทียนสายสีส้มสีส้มสีส้มนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี สายไฟไปคอยหัวเทียนเด้อ นะเขาก็จะทำการวัดนะครับวัดจังไดตี อ่าสิ่งที่เราวัดก็คือวัดความต่อเนื่องของสายนะว่าไฟนะครับมันวิ่งไปถึงคอยหัวเทียนหรือเปล่านะครับหรือว่าสายขาดในสายขาดตรงกลางเพราะว่าเคยเจอขาดตรงแจ็คนะครับ พี่น้องจะได้ยินเสียงของมิเตอร์นะครับมิเตอร์มันบ่งบอกว่าสายไฟต่อเนื่องดีเป็นปกติไม่ขาดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลำดับต่อไปตั้งมิเตอร์ไปที่การวัดค่าโอห์มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มิเตอร์ตัวนี้วัดค่าด้วยเสียงนะครับอาจจะเป็นการวัด pressure coil สีขาวแดงนะครับพี่น้องนะเราจะวัด pressure coil สีขาวแดงนะครับที่นี่นะครับอ่าเราได้ทำการวัดแล้วมันไม่โชว์สัญญาณอะไรขึ้นมาเลยนะครับ pressure coil บ่ส่งสัญญาณเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี สายขาดในหรือเปล่านะครับแจ็คหลุดแจ็คหลวมหรือเปล่าอันนี้แจ็คไม่หลุดไม่หลวมนะครับอ้าวเดี๋ยวเราถอดออกมาดูนะครับแจ็คเส้นล่างตรงนี้จะเป็นแจ็คที่มาจากมัดไฟนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำการวัดดูนะครับว่า อ่า ค่า pressure coil มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับอ้าวตรงนี้จะเป็นการวัดอ่า pressure coil นะครับที่อยู่ภายในล้อแม่เหล็กจานไฟนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จิ้มเข้าไปแล้วนะครับขาวแดงนะครับ มิดอิมซิมมิดกีรีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีสัญญาณเตือนหยังขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอ่าในกรณีแบบนี้เราสามารถฟันธงได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะว่าถ้าไม่สายขาดก็ pressure coil เสียนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าวัดแล้วมันบ่ขึ้นนะครับเดี๋ยว นะครับผมจะไปวัด pressure coil ตัวที่ปกติให้เบิ่งนะครับเพื่อเป็นการเปรียบเทียบว่ามิเตอร์ของเราไม่ได้เสียนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็น pressure coil ของ ที ที เอ็กซ์ ตระกูล Mio Fino นี่แหละนะครับเห็นบ่ค่า pressure coil เวลาเอาแตะลงไปปั๊บนะครับนั่น บ่สองแปดแปดนะครับสองร้อยแปดสิบแปดโอห์มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ก็คือค่า pressure coil ที่ปกตินะครับอ่าเมื่อเราได้ค่า pressure coil ที่ปกติแล้วนะครับ pressure coil ตัวนี้บ่ได้เสียเด้อนะครับอ่าทีนี้ผมจะเอา pressure coil ตัวนี้แหละนะครับมาทำการ test รถคันนี้นะครับโดยที่นะครับเราจะไล่เช็คกระแสไฟ ไล่เช็ควงจรจุดระเบิดโดยที่เราจะไม่กดคันสตาร์ทไม่กดสตาร์ทมือนะครับอันดับแรกนะครับเอา pressure coil นะครับมาต่อเข้าไปที่วงจรของตัวรถก่อน นะครับอ่าต่อเข้าไปในวงจรจุดระเบิดนะครับตัวนี้วงจรจุดระเบิดนะสายไปกอง ซี ดี ไอ นะสายเส้นล่างนั่นบ่ได้ใส่อยู่แล้วเพราะว่าเราจะบ่ใส่ pressure coil ตัวที่อยู่กับตัวรถนะครับเราจะใช้ pressure coil อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าเป็น pressure coil นอกก็แล้วกัน นะเราเอา pressure coil ตัวนอกนะครับตัวอื่นนะครับมาต่อเข้ากับวงจรจุดระเบิดนะครับแล้วที่นี่เดี๋ยวผมจะเช็คให้พี่น้องเบิ่งนะครับเช็คโดยการที่เรานะครับไม่ต้องกดคันสตาร์ทให้มันเมื่อยไม่ต้องไปกดปุ่มสตาร์ทมือนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดจังใดตินะครับเดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับมันเป็นสูตรอันนี้แบตต้องมีนะครับอ่าเปิดสวิตช์กุญแจไฟมามีแบตนะครับรถมีแบตมีไฟนะครับทีนี้ อ่าแจ็คกล่อง ซี ดี ไอ ต่อกลับไปแล้ว นะครับ สายก้อยหัวเทียนนะครับอ่าตรงนี้นะครับเห็นปะ นะครับ ผมก็จะเอาไว้ที่เดิมนี่แหละ ทีนี้ผมก็จะเอานะครับ อ่า pressure coil นะครับมาถูกันกับเหล็กนะครับ ถ้าเราเอา pressure coil มาถูกันกับเหล็ก ถ้ามีไฟมามันจะมีเสียงดังตับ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 นะครับ แล้วก็อาอาจจะเห็นกระแสไฟเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในที่โล่งกว้างที่แจ้งนะครับเอาฟังเสียงครับ เสียงที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินนั่นคือเสียงของไฟกระโดดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบางครั้งบางที่พี่น้องอาจจะเห็นไฟแวบๆอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งนะครับ มันก็เลยเห็นอ่าอ่ามองเห็นกระแสไฟบ่ชัดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ไฟออกแน่ๆนะครับ เพราะว่าดังแป๊บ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 อยู่นะครับ นี่ก็เป็นนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับในการตรวจเช็ควงจรจุดระเบิดนั่นหมายความว่าวงจรจุดระเบิดเป็นปกติแต่ว่า pressure coil นะครับ ตัวที่อยู่กับตัวรถเนี่ยมันไม่ส่งสัญญาณออกมาให้กล่อง ซี ดี ไอ นะครับแต่ว่ายังบ่ทันฟันธงว่า pressure coil เสียบอหรือว่าสายขาดในนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนั่นเห็นว่ามันจะมีกระแสไฟมานะครับ อันนี้เพียงแค่เอา pressure coil นะครับต่อเข้ากับวงจรแล้วก็มาถูกับเหล็กแบบนี้ซื่อๆนะครับอ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จำเอาไปใส่ก็แล้วกันนะครับ ในรถที่เป็นวงจรจุดระเบิดแบบ ดี ซี ซี ดี ไอ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เช็คง่ายๆเช็ควงจรเช็คตามนี้เลยเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อล้อแม่เหล็กจานไฟดูว่าชุดมัดไฟจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับแล้วจุดไหนเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้รถร้อนดับ หรือว่ารถมาสตาร์ทไม่ติดในเคสนี้ครับ